สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ วันนี้พาพี่น้องมา ลงบ่อนี่แหละครับบ่อเก่านะครับเนาะ หว่านแหลงบ่อเก่า ตามเอาปลาค่อนะครับเนาะ ฝนมันตกหลายรอบแล้วพี่น้อง น้ำมันขึ้น แต่ว่าบ่ทันได้ปลาค่อจักโตเนาะ ตั้งแต่หว่านมา ถ้าพี่น้องที่ติดตามผมมาสิรู้เลยว่าบ่เคยได้ปลาค่อจักโตนะครับเนาะ มื้อนี้มาลุ้นกันครับว่ามันสิได้ ปลาค่อไปพอได้ต้มแลงบ่เนาะครับเนาะ จอบบ้อนนะครับ จอบบ้อน ไปครับ ไปลุ้นกันครับ โอ้ เป็นบ้อนอยู่นี่พี่น้องนี่ ปลาค่อเนาะ เดี๋ยวแต่ว่าต้องลุ้นมันก่อน มันจะได้ปะ บ่แม่นปลาค่อพี่น้อง ปลาดุก โอ้ บ่รู้ว่าปลาดุกหรือบิ๊กไวพี่น้อง เห็นแม่นปลาดุกแหละ หมากับเห่า นี่ครับ ปลาดุก นี่ครับพี่น้องปลาดุกครับบ่แม่นปลาคอ เบิ้งตัวบักใหญ่เลยดุกอุย โอเคครับเดี๋ยวรุ่นต่อครับเอาพี่น้องบาทแรกได้ปลาดุกตัวนึงนะครับเนาะ <coughs> เดี๋ยวรอมันขึ้นจักบาทนะครับตอนนี้ฝนก็ตกครับพี่น้องครับ ฝนตก แต่ว่ามันบ่อนใหญ่อย่างน้อยแหละเพราะว่าปลามันเขาปลาผักบุ้งนะครับเนาะแต่ก็นั่งจอบจะเข้าครับฝนเริ่มลงเม็ดแล้วแต่ว่าก็ได้รุ่นอยู่ครับ ไปครับ โอ้เอาพี่น้อง นั่งจอบโดนเติมแล้วเนาะบ่บอน เดี๋ยววันซุ่มเอาพี่น้องวันซุ่มลงนี่แหละซุ่มลงตรงนานี่แหละ บ่รู้ว่าจะได้ปลาบ่ได้ปลาเนาะถ้าบ่ได้ก็ แน่นอนแหละครับมีปลาได้กินแรงแล้วล่ะตัวนึงนะครับปลาดุกใหญ่ครับเดี๋ยวลองวานซุ่มเอานะครับพี่น้องเนาะ ไปลุ้นกันครับ มงมนะครับพี่น้องเด้อ วันถิ่มไปจังซี่แหละ ปลามันมาว่อนนะครับปลามันเขาพักบุ้งเบิดแล้วมั้งครับ เอา เดี๋ยวลองดึงเบิ้งครับพี่น้อง โอ้ มิดซีรีครับพี่น้อง ครับตอนนี้ฝนก็ตกนะพี่น้องเนาะฝนลงเม็ดแล้ว ก็คือจะได้ปลาดุกตัวเดียวนั่นแหละครับพี่น้อง ก็บ่ต้องสรุปผลงานนะครับเนาะ ก็ได้ปลาตัวเดียวกับพ่อได้กินแล้วล่ะครับมันตัวใหญ่เติบอยู่เนาะ โอเคครับผมจะได้ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อคลิปนี้บ่หมานดอกได้ปลาตัวเดียว <laughs> กับพ่อได้กินแหละครับพี่น้องเนาะจะค่อยพอกันในคลิปหน้าได้ครับเด้อ ตอนนี้แผลหายดีแล้วก็บ่ทันหายดีไปได้ดอกก็พอลงน้ำได้นะครับ ก็ พยายามเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ บ่มีคลิปโดนบ่มีคลิปลงโดนเดี๋ยวก็สิลืมกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับผมจะได้ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อจะค่อยพอไม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ